เปิด เพื่อการมองเห็นพี่น้องนะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆทำไฮไลท์ก่อนทำให้ไลค์ก่อนพี่น้องทำไฮไลท์ก่อนสวัสดีค่ะลุงจวบขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะลุงจวบขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะขอบคุณเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้มาหนึ่งก็ดีมาสองก็ดีขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะขอบคุณหลายๆโอ้ยกลับมาแรงมากกับแม่จากหาวนอนแต่นอนพี่น้องเลยนอนอยากนอนมาแรงมามีแต่อยากนอนง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอน ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสองล้านดวงใจ อยากนอนแห้งพี่น้องนะ นี่นี่เฒ่ามาหนังตาตกแล้ว หนังตาข้างนี้ก็ตกหนังตาข้างนี้ก็ตกต้องไป ต้องไปดึงขึ้นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องไปดึงหนังตาขึ้นข้างนี้ก็ไปดึงขึ้นจั่งซี้เนาะ แต่ว่าบ่ดึงหรอกบ่มีเงิน ปล่อยมันเป็นจั่งซี้แล้วมันตกให้มันตกโลด ว่าเราเฒ่าแล้ว โอ้เฒ่าแล้วก็รู้จักหนังตาตกเป็นมัน หนังตาก็ตกหัวก็งอก โอ้มีแต่แนวประดังประเดกันเลยบัดนี้ สายตาก็บ่ดีหูก็บ่ดี เป็นเบิดซุแนวเลยบัดนี้ โอ้ซั่วเฒ่ากว่านี้จั่งใดสิเป็นตาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฒ่าส่ำนี้ก็ยังส่ำนี้เฒ่ากว่านี้ตายแล้วบัดนี้ เนื้อเหี่ยวหนังยานเนาะ เนื้อเหี่ยวหนังยานนะเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดหนังตายังตกแล้วไม่คิดเบิ่งเลยนะ แข้งขานี่ก็เริ่มเหี่ยวแล้วว่า แขวแขวมันบ่มีฝั่งนี้บ่มีกำ ฝั่งนี้ยังไคอยู่ได้แขวแขวกรามยังถอนออกแค่บ่กี่เล่ม ฝั่งนี้ติเหี่ยวหรอ เพราะว่ามันบ่มีกรามมาเฮ็ดให้มันปุ่งขึ้นเนาะ ฝั่งนี้ยังไคอยู่ยังเต็มดีอยู่แต่ฝั่งนี้ที่แย่ เพราะว่าเราบ่มีแขวกรามนี่ แขวบ่มี แขวมีแค่แขวยิงลงมานี่ แขวบ่มีหวัดดี